มารับชม วิธีการตัดแต่ง ลิ้นจี่และสับปะรดกันค่ะ ก่อนอื่นจะพูดถึงประโยชน์ของลิ้นจี่กันนะคะ สรรพคุณดี วิตามินซีสูง สดชื่น แก้กระหายน้ำได้ดี สรรพคุณของสับปะรดช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ มาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือ ให้เรานำลิ้นจี่ของเราเนี่ยค่ะ มาทำการล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ อาจจะล้างประมาณสักสามน้ำก็ได้ก็ได้นะคะ วิธีการก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการรับประทานกี่ลูกก็ล้างเฉพาะจำนวนลูกที่เราต้องการนำมารับประทานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราล้างแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำเสร็จปล่อยให้สะเด็ดน้ำนิดนึง ก่อนที่เราจะ นำมาแกะนะคะ แล้ววิธีการรับประทานก็คือแนะนำว่าให้เลือกลิ้นจี่ที่สีแดงนะคะ เนื่องจากว่าเริ่มที่จะ สุกเหมาะสำหรับรับประทานแล้วก็จะมีรสชาติที่หวานนะคะ วิธีการก็คือให้เราเด็ดบริเวณ ขั้วของลิ้นจี่แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆแกะให้รอบ บริเวณลิ้นจี่เลย เท่านี้เองเราก็จะได้ ลิ้นจี่ เอาไว้รับประทานแล้วค่ะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูด้วยนะคะว่ามีส่วนใดเน่าหรือเปล่านะคะ นี้เราจะลองนำนิ้วเรานะคะแหวกให้ดู อันนี้ก็คือเม็ดของลิ้นจี่ เวลาที่จะรับประทานก็ควรที่จะนำเม็ดของลิ้นจี่ออกก่อนที่จะรับประทานนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือลิ้นจี่ที่เราได้ทำการแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาเราก็ทำเช่นเดิมเลยนะคะ ให้เลือก ลูกลิ้นจี่ที่มีลักษณะสีแดงนะคะ แล้วก็เด็ดบริเวณขั้วออกมา แล้วก็ค่อยๆเริ่มแกะบริเวณขั้วของลิ้นจี่ก่อนนะคะ ใช้นิ้วเรา ค่อยๆแกะได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าควรที่จะทำการล้างมือให้สะอาด ก่อนที่จะทำการแกะเปลือกลิ้นจี่ด้วยนะคะ แล้วก็ให้สังเกตบริเวณขั้วของลิ้นจี่ด้วยค่ะ ว่ามีส่วนที่เน่าหรือเปล่า ถ้ามีก็ควรที่จะทำการล้างน้ำให้สะอาด ก่อนที่จะรับประทานด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดูเม็ดข้างในเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเม็ดของลิ้นจี่ที่อยู่ข้างในนะคะ อย่าลืมจะต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าถ้าเผลอรับประทานกลืนเข้าไปจะยุ่งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือลิ้นจี่ที่ได้รับการแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเลือกลิ้นจี่นะคะ ก็คือควรเลือกลักษณะที่ ผิวนะคะ ไม่มีรอยช้ำ นะคะ แล้วก็ขั้ว กับลูกไม่หลุดออกจากกัน จะเก็บได้นาน ถัดมานี่ก็คือสับปะรดของเรานะคะ นำสับปะรดมาทำการล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เปิดน้ำให้ทั่วสับปะรดเลยนะคะ ตอนนี้ เราจะทำการล้างเปลือกสับปะรด เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการปอก เปลือกของสับปะรด วิธีแบบง่ายๆนะคะ แต่แต่ว่ายังคงเปลือกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาทำการล้างเปลือกให้สะอาด เด็ดบริเวณใบ บริเวณใกล้ๆขั้วออกก่อนนะคะ เพราะบริเวณนั้นจะมีสิ่ง สกปรกซ่อนอยู่ข้างในนะคะ แล้วเวลาล้างก็ให้ระวังมือนิดนึง เนื่องจากว่าสับปะรดจะมีความคมด้วยนะคะ แล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ นำน้ำรองเข้าไปใหม่ จะให้สะอาดมากขึ้นก็คือให้โรยเกลือเข้าไปนะคะ แล้วก็ อาจจะประมาณสักสองช้อนชาก็ได้นะคะ กะเอานะคะ หลังจากนั้นก็ เติมน้ำลงไป แล้วก็อาจจะทำให้เกลือละลายได้เร็วขึ้นนะคะ ก็นำมือเราเนี่ยค่ะ คนๆนะคะ เพื่อให้เกลือละลาย กับน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็นำแปรงสีฟันของเรานะคะ อาจจะเป็นแปรงสีฟันที่เราใช้แล้วที่สะอาดล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาทำการถูบริเวณเปลือกของสับปะรดนะคะ ให้ถูจากบริเวณก้านของสับปะรดนะคะ ลงมาด้านล่างเลยนะคะ ถูทุกซอกทุกมุมของสับปะรดเลยนะคะ เพื่อความสะอาดด้วยค่ะ นะคะ ส่วนที่จะสกปรกก็คือบริเวณใกล้ๆขั้วของสับปะรด ตรงนี้ก็จะมีสิ่งสกปรกซ่อนอยู่เยอะหน่อยนะคะ ก็ขัดขัดถูนิดนึงค่ะ ถูไล่จากบริเวณขั้วลงมาด้านล่างนะคะ เราจะได้ไม่หลงทางนะคะ ค่อยๆถูไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เปิดน้ำตามไปด้วยนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ลองน้ำใหม่ แล้วก็ ใช้แปรงค่อยๆถูไป อย่าถูแรงนะคะ ไม่งั้นเนื้อสับปะรดจะช้ำได้ค่ะ แล้วสังเกตดูนะคะว่ามีสิ่งสกปรกซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ก็นำแปรงสีฟันของเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆแปรงนะคะ ไม่จำเป็นต้องแปรงใหม่นะคะ เอาแปรงที่เราใช้แล้วแต่ล้างให้สะอาดค่ะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งไปค่ะ หลังจากนั้นก็นำสับปะรดมาวางให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ถัดมาคราวนี้เราจะมาทำการตัดแต่งสับปะรดเริ่มแรกนะคะ ให้ทำการปอกบริเวณ ด้านล่างของสับปะรดก่อนนะคะ เอามือเราจับลูกสับปะรด ให้แน่นหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้มีดของเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆหั่นบริเวณด้านล่างของสับปะรด ออกไปค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็ อีกด้านหนึ่งก็คือบริเวณ ก้านของสับปะรด ก็นำมีดเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆหั่นก้านทิ้งไปนะคะ นี้ก็มาดูความเรียบร้อย ตัดแต่งให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดยังมี หลงเหลืออยู่ เราก็ค่อยๆใช้มีดเราเนี่ยค่ะ ตัดเล็มบริเวณ เปลือก นะคะ ตรงด้านหัวด้านท้ายของสับปะรดออก พอเสร็จแล้วขั้นตอนถัดมานะคะ ก็นำมีดของเราเนี่ยค่ะ ผ่าครึ่งของสับปะรดเลย เอามือเราจับลูกสับปะรดให้แน่นนิดนึงนะคะ ผ่าจากบนลงมาด้านล่าง เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้สับปะรด สองซีกแล้วนะคะ อันนี้โชคดีเลยสับปะรด ที่ ซื้อมาไม่เน่าเลยนะคะ วิธีการสังเกตก็คือบริเวณเปลือกเราก็ต้องดูว่ามีรอยแมงแทะหรือเปล่า มีรอยช้ำอะไรหรือเปล่าเวลาที่เราทำการเลือกซื้อนะคะ และไม่ควรที่จะซื้อสับปะรดที่สุก จนเกินไปนะคะ ให้เลือกลักษณะว่ามีเขียวๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าเหลืองหมดเลยอันนั้นเนี่ยเป็นสับปะรดที่สุกเกินไปแล้ว ถ้าเกิดเรา ไม่ได้ ทำการตัดแต่งมารับประทานเลยก็จะ เน่าหรือช้ำได้ แล้วก็จะทานไม่อร่อย ถัดมานะคะ เราให้เรานำมีดของเราเนี่ยค่ะ ผ่าสับปะรดออกเป็นสามส่วนด้วยกันตามรูปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะโชว์ให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ลักษณะสับปะรดที่เราได้ทำการผ่าเป็นสามส่วน ให้ดูเลยนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะทำการ ตัดบริเวณส่วนที่ ที่คิดว่ายังไม่ค่อยเรียบร้อย ยังมีเศษของใบหรือเปลือกอยู่แล้วก็ตัดทิ้งไปเล็กน้อย ถัดมาให้เรานำมีดของเรานะคะ ค่อยๆผ่าบริเวณ บริเวณก้านของสับปะรด แต่ไม่ได้ผ่าจนขาดเลยนะคะ ผ่าให้เหลือประมาณสักเซนหนึ่ง เสร็จแล้วก็นำมีดเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆแซะผ่าตรงด้านล่างของเปลือกนะคะ ค่ะ แล้วค่อยๆผ่ามาเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเราทำการตัดแต่งสับปะรดโดยที่ไม่ได้ ตัดแต่งผ่าตรงตาออกนะคะ เราใช้วิธีการก็คือผ่า จากเนื้อสับปะรดออกจากเปลือกเลยนะคะ คราวนี้ก็ค่อยๆใช้มีดเราเนี่ยค่ะ หั่นสับปะรดเป็นชิ้น พอดีคำสำหรับ รับประทานนะคะ ส่วนไหนที่มีบริเวณเปลือกอยู่เราก็ทำการตัดแต่งทิ้งตามนี้เลย คราวนี้เราก็จะได้ ส่วนของ สับปะรดมาแล้วก็ทำชิ้นถัดไปทำลักษณะเดิมเลยคะ แล้วก็เอามีดเราเนี่ยค่ะ แนะนำว่าเป็นมีดปลายแหลมดีนะคะ แล้วก็หั่นบริเวณก้านก่อน ก้านนี้หั่นก็คืออย่าให้หลุดเลยให้เหลือประมาณสักเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็หั่นบริเวณด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆนำมีดเราเนี่ยค่ะ ค่อยหั่นเป็นทีละชิ้น พอดีคำสำหรับที่จะทำการรับประทานนะคะ ตามนี้เลยค่ะ จับก้านไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆหั่นนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นชิ้นที่สาม แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็นำมีดเรานะคะ ตัดแต่งบริเวณเปลือกที่ไม่เรียบร้อยออกก่อน เสร็จแล้วก็หั่นบริเวณก้านของสับปะรดใช้มีดปลายแหลมนะคะ เจาะเข้าไป แล้วก็ทำการหั่นเลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็นำมีดนะคะ แซะตรงด้านล่างบริเวณเปลือกค่อยๆหั่นนะคะ จับสับปะรดให้แน่นนิดนึงนะคะ ระวังมีดบาดมือด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำลักษณะเดิมนะคะ ก็ใช้มีดเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆหั่นสับปะรดออกเป็นชิ้นๆ พอดีคำสำหรับที่จะรับประทานนะคะ อ่า คราวนี้ทั้งสามชิ้นก็เราทำการตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการวางลงจานให้สวยงาม อ่า เดี๋ยวขอเอาออกไปก่อนสักสองชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะทำอย่างไร คราวนี้วิธีการก็คือเรานำไม้จิ้มของเรานะคะ เพื่อมาทำการแยกในส่วนของสับปะรดนี้ออกเป็นชิ้นๆ เพื่อสะดวกในการรับประทาน ทำลักษณะนี้เลยนะคะ ทำให้เป็นลักษณะสับวาง นะคะ เพื่อที่เวลาที่จะรับประทานเวลาเรานำไม้มาจิ้มเนี่ย จะได้สะดวกในการรับประทานตามนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อสับปะรดสำหรับที่จะทำการรับประทานแล้วนะคะ เป็นการ ตัดแต่งสับปะรดที่สะดวกมากเลยนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปทำการตัดแต่งในส่วนของตาสับปะรดออกนะคะ ตามนี้เลย คราวนี้ขั้นตอนถัดมานะคะ ในส่วนของลิ้นจี่นะคะ ในต้นคลิปก็มีการสอนแล้วก็คือวิธีการที่เราจะ แกะลิ้นจี่นะคะ ก็แนะนำก็คือให้เริ่มจากในส่วนของ ที่ขั้วของลิ้นจี่แกะออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะเป็นลักษณะวงกลม ตอนนี้เราก็จะได้ลิ้นจี่มาแล้วนะคะ ดูด้วยนะคะว่าเวลาที่เราทำการแกะแล้วเนี่ยขั้วเนี่ย เน่าหรือเปล่าหรือว่ามีหนอนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็ควรที่จะล้างน้ำทำความสะอาดหรือว่าตัดแต่งออกไปนะคะ อันนี้ก็ลิ้นจี่ลูกที่สองเลยค่ะ เราก็ทำลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คือแกะบริเวณ ขั้วของลิ้นจี่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆนำนิ้วเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆไล่เป็นวงกลมนะคะ แกะจนกระทั่งเปลือกออกหมดนะคะ นี่เลยค่ะ ถัดไปก็ทำลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ วิธีการเรานำ สับเอ่อโทษนะคะ เราใช้ลิ้นจี่ ควรที่จะเลือกลิ้นจี่ที่เป็นลักษณะสีแดงนะคะ เพราะว่าจะมีความ รสชาติที่หวาน นะคะ พร้อมที่จะรับประทานได้ณเวลานั้นเลยนะคะ แกะบริเวณขั้วก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่เป็นวงกลมเรื่อยๆเลยตามนี้เลยค่ะ บางท่านบอกใช้มีดก็ได้ จริงๆก็ใช้มีดก็ได้ แต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใช้มือเนี่ย ก็ สะดวกมากกว่ามีด เพราะว่ามีดบางครั้งเนี่ยลักษณะลิ้นจี่มันเป็นกลมๆใช่ไหมคะ ถ้าเราไปใช้มีดเลยเนี่ยอาจจะเกิด โดน ความคมของมีดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญก็คือ มือก็ควรที่จะทำการล้างให้สะอาดก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำการแกะ ลิ้นจี่นี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับแกะสำหรับว่า ให้คุณพ่อคุณแม่รับประทานหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ที่ท่านไม่สะดวกในการที่จะ มาทำการแกะในส่วนผลไม้นี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถ บริการท่านได้โดยวิธีนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็ทำการตัดแต่งจานให้ดูน่ารับประทานก็นำสับปะรดนะคะ มา วางตรงจานแล้วก็ทำให้เนื้อสับหวานกันเพื่อสะดวกในการรับประทานเลยค่ะ ทีนี้เราจะเพิ่มให้ จานนี้มีรสชาติมากขึ้น เราอาจจะมีการลุกเล่นนิดนึงนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเรารับประทานได้เลย แต่มี แนะนำนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะว่า ให้จานนี้ ดูน่าทานมากยิ่งขึ้น ลักษณะก็คือว่า เราก็จะนำ ลิ้นจี่กับสับปะรดมาควบคู่กันในการรับประทาน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการทานนั่นเอง วิธีการนะคะ เราก็นำมีดเราเนี่ยค่ะ ผ่าลิ้นจี่เป็นครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ตามนี้เลย เสร็จแล้วก็นำนิ้วเรานะคะ แหวกเพื่อเอาเมล็ดข้างในลิ้นจี่ออกมาค่ะ นะคะ แล้วก็นำนิ้วเรานะคะ ดึงเมล็ดข้างในออกมานะคะ อาจจะใช้มีดไปไปแหลมช่วยบริเวณขั้วนิดนึง ถ้าเกิดว่าดึงเม็ดออกไม่ถนัดใช่ไหมคะ และสิ่งสำคัญก็ระวังมือด้วยค่ะ โอเค เราก็ทำการดึงเมล็ดออกมา เสร็จแล้วเราก็นำสับปะรดของเราเนี่ยนะคะ สอดเข้าไปในลิ้นจี่เลยค่ะ ให้พอดีคำ ให้พอดีกับลูกลิ้นจี่นี้เลยนะคะ ถ้าไม่พอดีก็นำมีดของเราเนี่ยตัดในส่วนสับปะรดออกเล็กน้อยก็ได้ คราวนี้ถ้าเราจะให้ทรงตัวแล้วก็เอาไม้จิ้มนะคะ จิ้มให้ลิ้นจี่กับสับปะรดอยู่ด้วยกัน แล้วก็สะดวกในการรับประทานด้วย ลูกถัดไปเราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ นำลิ้นจี่มา แล้วก็นำมีดนะคะ ผ่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็นำนิ้วแหวกนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดข้างในออกมาค่ะ แล้วเราก็ทำเช่นเดิมนะคะ ก็คือนำสับปะรดนะคะ สอดเข้าไปในลิ้นจี่ เสร็จแล้วก็นำลิ้นจี่หุ้มตัวสับปะรดไปนะคะ แล้วก็นำไม้จิ้มของเราเนี่ยค่ะ จิ้มให้ลิ้นจี่กับสับปะรดอยู่ด้วยกัน เวลารับประทานก็จะได้รสชาติทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งลิ้นจี่แล้วก็สับปะรดควบคู่กันไป ไม่สะดุดในการรับประทานด้วยค่ะ ถัดมาก็ทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ผ่าตรงกลางก่อน เสร็จแล้วก็นำมือเราเนี่ยค่ะ แหวกแล้วก็เอาเมล็ดของลิ้นจี่ออกไปนะคะ แล้วก็นำเนื้อสับปะรดของเราใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ ไม่มิดไม่เป็นไรนะคะ แล้วตรงขั้วเราก็นำมีดหั่นออกไป แล้วก็นำไม้จิ้มของเรานะคะ มาจิ้มเพื่อให้ลิ้นจี่กับสับปะรดอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อสะดวกในการรับประทานด้วยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ทำเช่นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของลิ้นจี่อีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายเลย ทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ นำมีดหั่นตรงกลางก่อน แล้วก็แกะเม็ดของลิ้นจี่ออกไป แล้วก็นำสับปะรดใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็นำไม้จิ้ม จิ้มลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีไม้จิ้มลักษณะตามนี้ก็ใช้ไม้จิ้มฟันเราก็ได้นะคะ เพื่อให้ลิ้นจี่กับสับปะรดอยู่ด้วยกันนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ผลไม้ที่น่าทานเอาไว้รับประทานแล้วนะคะ พร้อมจะเสิร์ฟให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไว้รับประทานเองก็ได้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ดูคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบคลิปนี้เลยนะคะ หวังว่ามื้อนี้ทุกคนจะได้รับประทานผลไม้อร่อยๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ